ใช้สิทธิคนละครึ่งพลัสไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แค่สแกน จ่าย จบ ใครที่ยังงงอยู่ว่าจะเริ่มยังไงมาฟังทางนี้เลยนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว จะได้รับสิทธิใน GWallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โครงการนี้เนี่ยก็คือการร่วมจ่าย 50 ต่อ 50 ระหว่างประชาชนก็คือเรานะครับกับทางรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะใช้สิทธิต้องเติมเงินส่วนตัวเข้า GWallet ก่อนนะครับ ส่วนขั้นตอนของการใช้สิทธิก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง กดไปที่แบนเนอร์คนละครึ่งพลัสนะครับ กดสแกน QR Code สแกนร้านค้าที่ร่วมโครงการ จากนั้นให้กดยืนยันและใส่รหัส PIN 6 หลักเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายอดเงินไม่เพียงพอนะครับ ระบบก็จะเด้งกลับไปให้เติมเงินได้ทันทีเลยนะครับ โดยเติมได้ทั้งผ่านกรุงไทย Next เป๋าตังเปย์พร้อมเพย์หรือแม้แต่ตู้ ATM ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องเปิดอนุญาตให้แอปพลิเคชันเป๋าตังใช้ตำแหน่งที่ตั้งด้วยนะครับ ไม่งั้นจะจ่ายไม่ได้นะครับ